สวัสดีครับทุกคน เป็นไงกันบ้าง สบายดีกันไหม หวังว่าทุกคนคงสบายดีนะ รักษาสุขภาพกันด้วย ตอนนี้ก็ปีใหม่แล้ว Happy New Year นะ ขอให้ทุกคนเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็มีเงินเยอะๆ เอามาเป๋าฉีกกับมังงะด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้มังงะที่เราจะมาพูดถึงกัน นั่นก็คือ kagurabachi มังงะนักดาบปลาทอง สำหรับมังงะเรื่องนี้นะ ตอนที่เรากำลังติดเที่ยวอยู่เนี่ย เราก็ไปเห็นในโซเชียลพูดถึงมังงะเรื่องนี้กันเยอะมาก คือมันเป็นกระแสมีความแบบคนพูดถึงเยอะ ก็เลยอยากอ่านขึ้นมา ตอนแรกเนี่ยเราก็ไปอ่านในมังงะพลัสมาแล้วนะ แต่แบบ เราหาภาษาไทยไม่เจอ เราเจอแต่ภาษาอังกฤษ แล้ว เราก็เป็นคนเก่งอังกฤษด้วยไง ก็เลยอ่านไม่รู้เรื่องสักคำ <laughs> ก็เลยได้ไปซื้อหนังสือมาอ่านแทน ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่ามันจะสนุกอะนะ ก็เห็นคนพูดถึงกันเยอะก็เลยอยากอ่านแค่นั้น คือแค่นั้นเลยจริงๆ ไม่รู้ด้วยว่ามันเป็นเรื่องอะไร เรื่องเกี่ยวกับอะไร คือไม่รู้อะไรเลยอะ ก็ได้มาลองอ่านแล้วรู้สึกว่ามันสนุก ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังกัน มาเล่ามารีวิวในแบบของเรา สำหรับ kagurabachi เล่มนี้นะ เป็นของสำนักพิมพ์ siamintercomics ราคาเล่มเนี่ยอยู่ที่เล่มละ 115 บาท เรท 15 บวก เป็นแนว ดราชั่น จะเอามารวมกันทำไมอะแอคชั่น ดราม่า โชเนน เป็นกระดาษ green leaf นะ สำหรับเนื้อเรื่องของมังงะเรื่องนี้เกี่ยวกับเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อว่าจิฮิโร่ จิฮิโร่เนี่ยเป็นลูกของช่างตีดาบ ซึ่งพ่อของเขาเนี่ยเป็นช่างตีดาบที่เก่งมาก นี่คือจิฮิโร่และนี่คือพ่อของเขา พ่อของเขาเนี่ยเป็นช่างตีดาบที่เก่ง แล้วก็เคยสร้างดาบคาตานะที่มีอาคมอยู่ในนั้นขึ้นมา 6 เล่ม จิฮิโร่เนี่ยอยากจะเป็นนักดาบเหมือนพ่อของเขา พ่อของเขาก็เลยสอนเอาไว้ว่าดาบคาตานะถ้าอยู่ในมือคนที่ดีก็จะปกป้องคอยดูแลคนที่อ่อนแอ แต่ถ้าอยู่ในมือคนที่ไม่ดี คนที่ตีดาบขึ้นมาจะต้องแบกรับเรื่องนั้นเอาไว้ให้ได้ อะไรประมาณนี้ ต่อมาพ่อของเขาได้ถูกล่า ก็คือได้ถูกเอาชีวิตไป แล้วก็ขโมยดาบทั้ง 6 เล่มที่พ่อของเขาเคยตีเอาไว้ แล้วเป็นดาบลงอาคมที่เคยชนะสงคราม โดนขโมยกระจัดกระจายไปอยู่คนละทิศคนละทาง วันหนึ่งจิฮิโร่เนี่ยก็โตขึ้นมาพร้อมกับดาบเล่มใหม่ ซึ่งเป็นดาบเล่มที่ 7 ก็คือพวกคนที่มาขโมยอ่ะเขาไม่รู้ว่ามีดาบอีกเล่มหนึ่งที่พ่อของเขาก่อนเสียชีวิตพ่อของเขาได้ตีเอาไว้ เป็นดาบปลาทอง ซึ่งดาบเล่มนี้ก็จะเป็นปลาทอง3สีที่พ่อของเขาชอบคุยด้วยทุกวัน แล้วหลังจากนั้นเนี่ย จิฮิโร่เนี่ยก็ตามหาก็คือใช้ดาบเล่มที่7เนี่ยตามหาดาบทั้ง6เล่มกลับคืนมาให้พ่อนั่นเองก็คือเหมือน feel แบบว่าแก้แค้นตามแก้แค้นหาดาบคืนก็จะมีมุกฮาตลกหน้าตายอะไรอย่างเงี้ยเล็กๆในเล่มเหมือนกันก็คืออ่านแล้วไม่ได้เครียดขนาดนั้นความเฮฮาปนมาหน่อยมีความบู๊มันสนุกอ่ะมันครบรสจริงๆก็ถ้าใครที่ยังไม่เคยได้ลองอ่านก็ ลองไปหาอ่านกันดูอ่านในมังงะพลัสก่อนก็ได้3ตอนแรกหรือใครอยากจะอ่านแบบรูปเล่มก็สามารถไปเป่าฉีกกันได้เลยเต็มที่สนับสนุนให้ทุกคนเป่าฉีกไปกับเรา <laughs> แล้วก็สำหรับใครที่อ่านแล้วมีคอมเมนต์อะไรพูดคุยกันได้ใต้คอมเมนต์คลิปนี้เลยนะครับวันนี้อาจจะพูดผิดถูกไปบ้างก็ขออภัยด้วยไม่ได้อัดคลิปมานานมีอะไรคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปเลยนะแล้วก็ใครจะป้ายยามังงะก็ป้ายยากันมาได้เลยเรื่องไหนที่ทุกคนว่าสนุกป้ายยากันมาได้เลยในคอมเมนต์นะครับขอโทษที่หายไปนานจริงๆสำหรับวันนี้โชคดีซียูแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย